สวัสดีครับผม อากาศดีครับวันนี้ฝนตกลิ้นบ่ได้เอางัวออกไปผูกข้างนอกนะครับ เอาไว้ในคอก อากาศเย็นนะครับ พามาเบิ่งตัวนี้ผสมแล้วเด้ครับผมนี่ผสมผ่านรอบแล้ว ผ่านรอบหนึ่งรอบกับอีกสิบเอ็ดมื้อนะครับ ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เบิ่งสีสันเพิ่นนี่ครับผมหนาดีได้หนาดีนะครับ สูงเป็นงัวสาวครับงัวสาวท้องแรกนะครับ ผสมแล้วนะครับผม <laughs> บ่บ่บ่ทันได้ว่าว่าแน่นอนหรอก แต่กับผสมแล้วนะครับ ผ่านรอบแล้ว ก็น่าจะติดแล้วล่ะครับ กินหญ้าดีครับ กินเฟืองดีคำใหญ่ อันนั้นแม่นั่นกำหนดคลอดเดือนหน้าครับผม แม่นั่นกำหนดคลอดเดือนหน้าเป็นลูกที่สามเพิ่น อันนี้ลูกที่สอง ลูกแรกออกไปแล้วครับผมขายไปแล้วนะครับ แม่เพิ่นสูงใหญ่ครับ สูงใหญ่น่าจะร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบละส่วนสูงเพิ่นนะครับ ประมาณนั้น สูงใหญ่นะครับ ตัวนี้ผ่านรอบแล้วนะครับ กินหญ้าดี กินเฟืองดีแต่ตัวนี้หางดอกเลยครับผมนี่น้องเศรษฐี <laughs> น้องเศรษฐีหางดอก หางดอกแต่ดอก ดอก ดอกบ่เหมือนหางนะ เห็นหางเพิ่นบ่ มันมี มันมีดำนะกกหางมันเป็นดำนะครับ แล้วก็ปลายมาจากขาว หน้าบ่ด่าง หน้าบ่ด่างครับ มีขวัญ แต่หางด่าง ด่างกับด่างบ่เบิด ด่างครึ่งหนึ่ง หางดอกดอกครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่างามดี ถือว่าแปลกดีนะ <laughs> ถือว่างาม ถือว่าแปลกดี แต่แม่นั่นสมบูรณ์ครับผม ขาตรง สูง ยาว หนา นะครับ แม่นั่น อันนี้ลูกเพิ่น ลูกสอง ลูกเทิกนะครับ เลี้ยงวัวนี่เป็นอาชีพที่ว่าสร้างรายได้ดีครับผมนะ ผมก็อยากแนะนำว่า ว่าถ้าแม่นเรามีเวลาหรือว่ามีที่ มีที่มีเวลาสมก็พอหามาเลี้ยงครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวทดลองก่อนนะครับ เลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวก่อน บ่ต้องเอางัวใหญ่งัวงามก็ได้นะครับ เอางัวทั่วๆไป จะเป็นงัวโค้งก็ได้ เราเอามาขุนเอานะครับ เอามาขุน เอามาให้หญ้า ให้หัวอาหาร ดูแลให้น้ำให้หญ้าหัวอาหารอย่าขาด บำรุงเพิ่นนะครับ คราวเดียวครับ สองสามเดือนก็ ก็ได้กำไรนะครับ เห็นผล หรืองัวสาวจั่งซี้ ซื้อมาเราก็เอามา ต่อยอดนะครับเลี้ยงไป ถ้าครบกำหนดเพิ่นเป็นสัตว์ก็เฮาก็ผสมผสมถ้าติดมาแล้วก็ถือว่าได้กำไร เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวแล้วครับเลี้ยงงัวนะ อันนี้ลูกเถิกเพิ่น เป็นอาชีพที่ว่า ควรทำนะครับผมควรเลี้ยงสำหรับพี่น้อง ชาวบ้านเฮานะครับ อยากมองหาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะครับ ลองหามามามา มาเลี้ยงเบิ่งนะครับ ผมว่า เฮ็ดหยังก็ บ่ดีเท่าเลี้ยงงัวดอกผมว่านะ ในความคิดผมเด้อเพราะว่าผมเป็นคนเลี้ยงงัวเนาะผมบ่ได้ ทำงานอย่างอื่นผมเลี้ยงงัวผมก็ว่าเลี้ยงงัวดีเพราะอิหยัง เศรษฐกิจสิขึ้นสิลงนะครับสภาวะเศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดก็ช่างแต่งัวนี่ก็ ถือว่ายังขายได้นะครับผมถือว่ายังขายได้ถือว่ายังมีกำไรนะครับ ราคาก็ถือว่า พออยู่ได้นะครับถ้ามันคอกหนึ่งหาโตหกโตนี่แม่ มีเงินนะครับผมหาโตหกโตมีตัวแม่แน่มีม่านแน่ออกมาก็ได้ได้เงินนะครับ ตกออกมาหาหกเดือนก็ขายได้แล้วครับผมลูกถ้าลูกงามๆแน่ก็ สี่หมื่นห้าหมื่นไปแล้วครับ ลูกแม่นะ เพราะฉะนั้นปีหนึ่งปีหนึ่งนี่รายได้มันมันเฮาเห็นเม็ดเงินนะครับจากการเลี้ยงงัว ลองลองลองศึกษาครับผมแล้วก็ไป สำหรับผู้ที่อยากเปลี่ยนอาชีพนะครับหรือว่าหาอาชีพเสริมนะครับที่มีที่มีทางนะครับมีเวลาพอพอเลี้ยงพอนั่นก็ ลองหามาเลี้ยงมานั่นเบิ่งนะครับจักตัวหนึ่งก่อนสองตัวก่อนนะครับ หางัวดีๆแน่นะครับผม สีงามๆแน่ บ่บ่จำเป็นต้องเอางัวใหญ่เอางัว ที่มีราคาแพงๆนะครับเอาเอาพอส่ำหนึ่งนะครับ เอาเอาราคาพอส่ำหนึ่งนะหมื่นกว่าบาท สองหมื่นสามหมื่นจังซี่นะ ซื้อมามาทดลองเลี้ยงนะครับ อย่าขาดหญ้าอย่าขาดน้ำอย่าขาด หัวอาหารการบำรุงนะครับผม การเอาดูดูแลเอาใจใส่นะครับส่ำนั้นแหละครับผมมื้อมื้อหนึ่งก็บ่ต้องใช้เวลาเบิดมื้อ ก็ เราจะเห็นเห็นเห็นกำไรนะครับผม เห็นกำไรนะครับ เราซื้อมานี่สมมุติว่าซื้อมาสองหมื่นห้าจังซี้เอาอยู่กับเราสองเดือนสามเดือนเราเลี้ยงไปขุนไป นะครับ เกิดมันใหญ่ขึ้นนะครับอ้วนขึ้นนะ มันก็ได้กำไรเด้ครับผมได้กำไรนะครับ ได้กำไรแล้วเราก็เป็นการ เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เป็นการออกกำลังกายไปนำนะครับ ผ่อนคลายนะครับในเบิ่งธรรมชาติเบิ่งงัว นะครับ จาก สองหมื่นห้าพัน เราอาจจะขายได้ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้ามันงามมันนั่นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีครับ ควรทำควรทดลองเด้ ควรทดลองเลี้ยงนะครับผม ผมอยากอยากแนะนำนะครับผมให้ หลายๆท่านนะครับ ที่อยากศึกษาหรือว่าอยากไปเอามาทดลองเลี้ยงนะครับผมไปเอามาเลี้ยงเลยนะครับ ไปเอามาเลี้ยงเลยนะครับ บ่เสียหายครับผมบ่มีขาดทุนหรอกครับ นอกจากว่างัวที่เราซื้อมาเป็นงัวที่มีตำหนิคือตามที่เพิ่นว่านะครับ ตำหนิ แต่ทุกมื้อนี้ตำหนิเพิ่นก็บ่ค่อยบ่ค่อยอยากใส่ใจปานใดนะครับผม เพราะว่าทรัพยากรงัวมันก็น้อยน้อยลงเนาะ สิเราสิไปเลือกตำหนิตำหนิที่ว่ามัน มันบ่ดีอีหลีเด้อสำหรับผมน่ะ ข้างสุดนี่บ่ดี แล้วก็ขาทกบ่ดีเด้อ ข้างสุดขาทกแล้วก็หน้าด่างบ่ดี อันนี้ในความคิดผมนะ ในความคิดผม แต่ถ้า ถ้าขาบ่ทกหน้าบ่ด่าง ข้างบ่สุด นะ อย่างอื่นผมก็ถือว่าปกติอยู่เดะคือของผมนี่หางดอกผมว่าปกติเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นได้ สัดส่วนเพิ่นได้ครับผม ได้ขาได้ลำตัวได้เนื้อได้หนังนะครับได้ทุกอย่างสะดือเพิ่นก็ดี นะครับสิ สิมีตำหนิก็หางเพิ่นดอกเท่านั้นล่ะนอกนั้นดีเบิดนะครับเพียบพร้อมนอกนั้นดีเบิดเป็นงัวที่ว่าเป็นเป็นงัวที่ ถือว่าถือว่าสวยนะครับผม แต่ก็มีตรงหางดอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปซื้องัวนี่ บางเทื่อนี่ นายฮ้อยเพิ่นรู้ครับผมตัวใดหางดอกตัวใดหางบ่ดอกแต่เพิ่นอยากขายเนาะเพิ่นอยากขาย เพิ่นอยากขาย ทุกคนอยากได้เงินว่าซั่นเถาะแต่เราสิเลียกเราสิหลีกหลีกเลี่ยงจั่งใดหรือว่าเราสิเลือกจั่งใดว่าบ่อยากบ่อยากให้มันเจอหางดอกบ่อยากให้มันเจอหน้าด่างนะครับเพราะว่าหน้าด่างกับหางดอกนี่ เบิ่งยากเพราะว่าถ้าเพิ่นย้อมมานี่ นะครับเราจะไปจับไปเบิ่งน่ะ จริงอยู่นะครับบางคนก็พลาดเดะ ถ้าเขาย้อมหางมานี่เราไปจับเบิ่งหางเพิ่นนะครับลักษณะหางเพิ่นจะอ่อนนะครับถ้ามันเพิ่นย้อมมามันจะหยาบแต่บางตัวมันก็หยาบเดะบางตัวมันก็แข็งนะครับ เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เกิดถ้าเราไปไปไปเลือกเลือกงัวในตลาดนัดนะครับเพราะว่าพอนายฮ้อยบางคนเพิ่นก็บ่ได้บอกนะครับเพราะว่าเพิ่นก็อยากขายเนาะธรรมดาล่ะปกติก็ผมเพิ่นก็อยากขายเพิ่นก็อยากได้เงิน ถ้ามันเป็นจั่งซั้นนะครับเราเราเบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ออกนะครับ ขอแนะนำก็คือว่า เบิ่งลำลำโตลำแข้งเพิ่นครับผมนะครับเบิ่งองค์ประกอบอย่างอื่นว่าซั้นเถาะเบิ่งโตเพิ่นนะครับเบิ่งขา เบิ่งหน้าเบิ่งหูเบิ่งเบิ่งหางเบิ่งสะดือนะครับถ้าขาบ่ทกขาตรงนะครับ ขาบ่ทกขาตรงลำโตยาวสูงหนา นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านถือว่าใช้ได้ซื้อได้ว่าซั่นเถาะซื้อได้ว่าซั่นเถาะอันนี้ในกรณีที่เราบ่ฮู้ว่าหางดอกหรือหน้าด่างหางดอกนะ ถ้าแม่นลำโตเพิ่นดีแขนขาเพิ่นดีนะครับ หางดี ได้สัดได้ส่วนนะครับ ซื้อได้ครับผม ซื้อได้นะครับถึงจะพลาด ถึงจะพลาดหมายถึง เขาเลี้ยงไปแล้วถ้าเขายอมมาเนาะ เดือนสองเดือนสามเดือนมันจะมาออกขาวเนี่ยออกออกด่างเนี่ย แต่เขาก็ยังถือว่าได้ได้ได้งัวที่ว่างัวงามคือว่า ได้สัดได้ส่วนนะครับ พลาดก็ถือว่าพลาดตรงที่ว่า เขาบ่ฮู้นะครับ ถึงบางคนที่เพิ่นเคยเคยผ่านประสบการณ์มากับเพิ่นก็พลาดคือกันนะครับเรื่องที่เขายอมมานะครับเพราะว่านายฮ้อยบ่มีความซื่อซื่อสัตย์นะครับ บางคนเด้บางคนบางคนเพิ่นก็ซื่อสัตย์นะครับแต่ถ้าเฮาไปซื้อตามบ้านเนี่ยเฮาจะรู้นะครับเฮาจะรู้นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยอมขายดอกตามบ้าน นะครับแต่ถ้าเฮาไปตลาดนัดนี่ต้องระวังนะครับ เฮาอยากได้งัวงามเฮาก็ต้อง ต้องสังเกต นะครับสังเกตพยายามสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ แต่ซื้องัวบ่ขาดทุนก็คือว่า ลักษณะดีนะครับ ขาดี ลำโตดีหนังดี ดากเพิ่นใหญ่ดีนะครับกกหางเพิ่นงามหางยาวนะครับ หนังหนาขายาวลำตัวยาว เนี่ย งัวลักษณะแบบนี้ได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 ้ราคานะครับถึงมันจะมีตำหนิออกมาทีหลังกะ ก็ยังถือว่าได้ราคานะครับดีกว่าเราไปซื้องัวจ่อยๆโค้งๆมานะครับเสียเวลาขุนนะครับ แต่แบบนั้นก็ดีคือกันก็ได้เงินคือกันได้ราคาคือกันแต่เราก็ต้องมาใช้เวลาแน่นะครับ พวกนั้นมันมีมันบ่มีตำหนิแต่แต่พวกที่มันมีตำหนิล่ะเกิดการ ที่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่บอกเราตำหนิของเพิ่นนะครับเราก็ต้องต้องดูคร่าวๆนะครับการซื้องัวเด้อเบิ่งคร่าวๆก็คือเบิ่งเบิ่งขาครับผมเบิ่งขาเบิ่งลำโต เบิ่งหาง เบิ่งสะดือครับผม เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นหนังหนาบ่นะครับขายาวบ่ลำโตยาวบ่นะครับ ขาตรงบ่ นะครับ ไหล่เพิ่นแคบบ่นะครับ ถ้าไหล่แคบก็บ่เป็นตาซื้อครับผม ต้องเอาไหล่กว้างๆแหน่แล้วก็เอาดากใหญ่ๆครับผมกกหางใหญ่ๆนะครับ ลักษณะแบบนี้บ่ขาดทุนครับผม ลองไปเบิ่งครับผมลองไปศึกษานะครับ ก็เอามาแนะนำกันครับผมถ้าอยากได้งัวงามนะครับ แต่ต้องระวังครับผมไปซื้องัวตามตลาดนะครับเพราะว่าเราบ่ฮู้ตำหนิ แต่เพิ่นยอมมาเนี่ยเราก็บ่ฮู้เลยล่ะหน้าด่างหางดอกนะครับ แต่ถึงจะหน้าด่างหางดอกถ้าแม่นเรา ลำตัวเพิ่นแขนขาเพิ่นได้เบิดนะครับผมก็ถือว่าเป็นงัวงามครับผมถือว่าเป็นงัวงามเลี้ยงไว้นะครับก็ได้ทายาทได้ผลิตผลที่ดีได้พิษ อ่าได้ ลูกที่ดีคือกันนะครับบ่ต้องไป คิดหลายนะครับ แต่ถ้าอยากได้งัวงามก็ต้องไปตามบ้านนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ยอมขายดอกอยู่ตามบ้านแต่ถ้าไปตามตลาดนัดก็ ต้องระวังนะครับ หาคนที่เชื่อใจได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายคนหลายมาหลายที่หลายทางเนาะ นัดนัดหนึ่งก็มามาหลายหม่องมาหลายจังหวัดหลายอำเภอ หลายหมู่บ้านหลายคนนะครับเฮาก็บ่ฮู้เบิด เฮาก็ต้องระวังแน่นะครับ อันดับแรกก็ต้องเบิ่งดีๆ นะครับหนังหนา ขาตรง นะครับลำช่วงยาวขางบ่สุดนะครับ สะดือ สมบูรณ์บ่บ่บ่สะดือจุนบ่สะดือนั่นนะครับ หางยาวนะครับ ไหล่กว้างดากกว้างใหญ่นะครับผมลักษณะอาการ เบิ่งหูเบิ่งเขาอ่าถ้าแม่นงามเขา ตามที่ว่ามากก็ถือว่าซื้อได้นะครับ เอามาคอยเลี้ยงเอามาคอย ดูแลนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็ให้ผลผลิต ให้กำไรเองครับผมนะบ่บ่นานนะครับเฮาก็จะ เห็นเห็นกำไรนะครับลองเอาไปศึกษาเบิ่งครับผมลองไปเอาไปศึกษาลองไปหามาเลี้ยงเบิ่งสำหรับผู้ที่ ว่างงานนะครับผม กับสภาวะเศรษฐกิจทุกมื้อนี้นะมีแต่ทุกอย่างกับแพงๆ <laughs> ทุกอย่างกับแพงเบิดนะ ถ้าแม่นเฮาอยากหาอาอาชีพเสริมนะครับลองไปเอามาเลี้ยงเบิ่งเอามา ทดลองเบิ่งนะครับผมบ่ขาดทุนหรอกครับผม นะครับ แต่ต้องใช้เวลาแน่นะครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามฝาก ช่องน้อยๆนี้ไว้นะครับผม นะครับมีหยังผมก็จะมาแนะนำนะครับผมมีหยังก็ จะมาอัปเดตให้ฟังมาแบ่งปันความรู้กันครับผมประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้กันฟังสู่กันฟังนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์กับหลายๆท่านที่สนใจครับผม นะครับฝากกดติดตามนำเด้อครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้ก่อนครับผม